สวัสดีโนค่ะ วันนี้ค่ะโนมี 3 วิธีในการหยุดความรู้สึกขี้เกียจแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยให้กับตัวคุณไปตลอดกาลนะคะ ความรู้ชุดนี้ก็เป็นความรู้ที่โนถอดออกมาจาก ข้อมูลดีๆจากของคุณเจเชตตี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นนักเขียนชาวอังกฤษ แล้วก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่มี follower ติดตามกว่า 20 ล้าน follower ทั่วโลกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ได้ให้ความรู้ตรงนี้เอาไว้หลายข้อด้วยกันนะคะ แต่โนก็คัดมาแค่ 3 ข้อเด็ดๆนะคะ ที่โนเองก็นำไปใช้กับตัวเอง แล้วก็ เกิดผลลัพธ์กับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือเราจะต้องมีตารางเวลานะคะ ก็คืออย่างเวลาเราต้องการที่จะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของเรานะคะ เราก็จะต้องกำหนดมันออกมาเป็นตารางเวลาให้ชัดเจนนะคะ เราจะได้รู้ว่าใน1วันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำในช่วงเวลาไหนกี่ชั่วโมงนะคะ อย่างของโนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโนก็ list ออกมาเลยนะคะ ว่าใน1วันเนี่ยโนจะต้องตื่นเช้ากี่โมงนะคะ ทำกิจกรรมที่เป็นศาสนกิจตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ อาบน้ำกินข้าวแปรงฟันหรือทำงานประจำหรือ จะมีเวลากับครอบครัวกี่โมงกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ ก็คือกำหนดเวลาออกมาให้ชัดเจนค่ะ แล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าใน1วันเนี่ยมันมีช่วงเวลาไหนที่เราสามารถ เรียกอะไรเป็นเวลาว่างของเรานะคะ ที่เราสามารถใส่กิจกรรม ที่เราต้องการทำ แล้วก็ข้อ2นะคะ นั่นก็คือการเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็จะมีวิธีการในการเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของโนเนี่ยโนก็จะมีวิธีการหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายนะคะ ก็คือพาตัวเองไปออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ก็อาจจะเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองโดยการมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ เหมือนกับเป็นการชาร์จแบตทางด้านความรู้สึก ชาร์จแบตพลังงานให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่หนูก็มักจะใช้ในการเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองก็คือ ฟังคลิปวิดีโอดีๆจากคนที่เขา มีพลังงานที่ดีๆนะคะ เขาก็จะได้เป็นพลังงานบวกกลับมานะคะ แล้วก็ วิธีที่3ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราจะต้องใส่ความสนุกสนานลงไปในการทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ เพราะว่า ลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะคะ ว่า เวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำด้วยความสนุกสนาน มีความสุข มีความรู้สึกที่ดีนะคะ มันก็จะเป็นการทำที่ ผลลัพธ์ที่ดีออกมานะคะ ก็คือหมายถึงว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกสนุกสนานกับมันด้วยนะคะ และทั้ง 3 วิธีนี้นะคะ ก็เป็น 3 วิธีง่ายๆในการนำไปใช้ หยุดความรู้สึกขี้เกียจแล้วก็ความรู้สึกเมื่อยล้าให้กับตัวเราให้หมดไปตลอดกาลนะคะ ลองนำเอาไปใช้กันดูนะคะ ได้ผลลัพธ์ยังไงก็สามารถแชร์ความคิดเห็นกับนูได้เลยในคอมเมนต์นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง Nureeya เหลมปานะคะ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ